ดีจ้า ทุกคน วันนี้ลุงเดชจะพาไปดูสัตว์หิมพานต์ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม พอๆกับรถเมล์สาย 8เลยอะนะ <laughs> มันมีชื่อว่าคชสีห์จ้า ทุกคน ตัวเป็นสิงโต หัวเป็นช้าง เหมือนรวบเอาพละกำลังและความยิ่งใหญ่มาไว้ในตัวเดียวกันอะจึงมากมากมากเดินแต่ละทีมีแผ่นดินสะเทือน โหย อะไรมันจะขนาดนั้น ปกติจะรักสงบ เยือกเย็นเป็นน้ำแข็ง แต่ถ้าโกรธขึ้นมาแล้วก็ กลายเป็นไฟป่าลุกเพิ่มทันทีไอ้ยะ อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ในทุ่งหญ้า ฝั่งตะวันออกของเขาไกรลาสแต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้สงบสุขอย่างที่เห็นหรอกนะ น่าทะเลาะกันซะแหละ เฮ้อ ฮ่าฮ่า <laughs> อยากฟังลุงเล่าเรื่องสัตว์หิมพานต์ต่อนะ กดไลค์ กดสับตะไคร้หนับหนุนค่ากาแฟคาปูชิโนของลุงได้นะจ๊ะ ไปละจ๊ะ บ๊ายบาย